ครับน้องลงลองทดสอบเล่นนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ม่วนเนาะม่วนเนาะ
ดูเรือสิไม่ต้องมาหันดูกล้องอะ ใครๆก็เล่นได้เห็นไหม
ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะครับ สนุกมาก
มาเข้ามาใกล้ๆ
อุ้ย
ไม้โดนไม้โดนไม่ต้องมาชนแล้วไม้อะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เฮ้ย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  ขึ้นไม่ได้
ทำอะไร ขอจบรายงานเพียงแค่นี้นะครับ